อาสาฬหปุณณมีทวีฤกษ์ประกาศเกริกธรรมจักรเกษมสันต์อริยสัจสี่แรกประกาศพลัน กลางไพรวันถิ่นมฤคะมรคา ปัญจวัคคีย์ห้ามาสดับ น้อมใจรับพระสัทธรรมเทศนา กระจ่างแจ้งใจพระโกณฑัญญา ได้ดวงตาเห็นธรรมล้ำเลิศชน จึงกราบทูลขออุปสมบท พระสุคตประทานสมปรารถนา โกณฑัญญะพระสงฆ์แรกรัตนา จึงโลกาครบไตรรัตน์วิวัฒชัย จึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน สวดธรรมจักรเข้าวัดปฏิบัติธรรม สั่งสมบุญร่วมกัน เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ที่วัดใกล้บ้านหรือวัดที่เราคุ้นเคยนะ ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร